สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เรามา ที่นาพี่วัดกับพี่เอนะคะ วันนี้เรามาฉีดยาคุมหญ้าเนาะพี่เนาะ
ใช่จ้ะ
ค่ะ พื้นที่ นาประมาณกี่ไร่คะ
8 ไร่กว่าจ้ะ
8 ไร่กว่านะคะ อ๋ออันนี้เป็นข้าวอะไรคะพี่
ใส่ข้าวสันป่าตองจ้ะ
สันป่าตองนี่เป็นข้าวเหนียวหรือข้าว
ใช่ข้าวเหนียว
เป็นข้าวเหนียวเนาะ อันนี้นาปังนะพี่เนาะ
นาปังจ้ะ
ปีไอนาปีนี้ได้ทำไหม
ทำจ้ะ
ทำเหมือนกันเนาะพ่อน้ำดีเนาะพี่เนาะ
น้ำดีจ้ะ ปีหนึ่งทำได้2 รอบ
วันนี้ก็มาฉีดยาคุมหญ้าเนาะพี่
ใช่
พี่มียาอะไรพิเศษตัวยาตัวไหนที่มาผสมกับยาคุมหญ้าเราไหม
RD 2551จ้ะ
อ๋อพี่ใช้ RD 2551 เนาะ
จ้ะเคยใช้แล้ว
เคยใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะผลผลิต
ก็ผลผลิตดีขึ้นมานิดนึงจ้ะ
ดีขึ้นมานิดนึงเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ลดปุ๋ยลดยาเนาะ
ลดปุ๋ยลดยานิดนึงจ้ะ
พี่วัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะหลังจากใช้ RD แล้ว
รู้สึกว่ามีประสิทธิภาพขึ้นมาครับ
ได้ผลกว่าเดิมเนาะดีกว่าเดิม
ครับผม
อันนี้มาฉีดยาคุมเนาะพี่เนาะ ต้องฉีดกี่รอบคะเนี่ย
ฉีดรอบเดียวนะฮะ
ฉีดรอบเดียวเนาะ ก็รอให้มัน โตขึ้นมาหน่อยใช่ไหม
แล้วก็ฉีดยาฆ่าอีกหนนะ
ฉีดยาฆ่าอีกหนหนึ่ง ใช้ RD 251เป็นประจำใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อค่ะ
ลงคักอยู่
วันนี้ลมแรงเนาะ
วันนี้ลมมันแรง
ลมแรงนิดนึง
ใช่
แต่ยา
เราใช้วิธีการ
ออกเนี่ย
ใช้โดรนเนาะ
ครับผม
ใช่
คนไม่ต้องแบบมาฉีดเหมือนสมัยแต่ก่อนแล้วทันสมัย
ใช่แล้ว
ถ้าคุมหญ้าไม่เกิดเยอะมันก็จะได้ผลผลิตดีเนาะพี่เนาะ
ครับ
เรามี RD 251 31595473ค่ะพี่ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
จ้า 0647394822ค่ะ
ค่ะสามารถติดต่อมาได้นะคะถ้าสนใจหรืออยากจะสอบถามรายละเอียด นะคะโทรมาได้และฝาก ติดตามช่อง YouTube ของ Dr. Gon Sukkasem ด้วยนะคะ เรามีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆมาอัปเดตให้ทุกท่านดูนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสี ไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข ข้าวปลาที่มีเลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี